สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V สาม นะครับ ก็ มาเดินเล่นเนาะยามเช้าๆนะครับ ฮะ วันนี้มีแดดไหมเฮ้ย มีคนนี่วะ เฮ้ยวันนี้ว่าจะพา เอฟ ซี ไปนั่ง ป่ามันเท่าหน่อย เอ๊ะเจ้าของเขาอยู่ เห็นแต่คนฉีดยาเพราะตอนแรกผมขี่ รถ รถเจ้าฟินผ่านมาทางนี้ ตอนแรกก็เออมอง มองไม่เห็นรถใครนะ เจ้าเข้ารถไปจอดข้างใน ดีนะถ้ามองเห็นมองไม่เห็นนี่เข้าไปนั่งแล้วเนี่ย <laughs> นะ อ๋ออ๋อไอ้โจ๊ เอ๊ะดูโจ๊วิ่ง เอฟ ซี วิ่งไวมากเลย เอาง่ายๆ เอฟ ซี ไอ้โจ้เนี่ยถ้าไม่ อ่านออกตัวเนี่ยถ้าไม่ระดับรถเอ่อซุปเปอร์คาร์ก็รถไฟฟ้า <laughs> ต้นโคตรแรงอะ แต่ว่าแล้วไอ้โจ้มันก็คงไม่ได้เร็วที่สุดหรอกก็คงมีหมาที่วิ่งเร็วกว่าไอ้โจ้ก็มีนะ แต่ผมเห็นตั้งแต่เลี้ยงไอ้โจ้มานะ ไอ้โจ้มันยิ่งขี้กลัวใช่ไหมเวลามีหมาให้ไหนไล่มันนะ ไม่เคยไล่ทันไอ้โจ้สักตัวเลย นะ แล้วหมาแถวบ้านหมาที่ไหนไม่รู้อะ เวลาวิ่งไล่ไอ้โจ้เนี่ยไม่ไม่เคยทันไอ้โจ้ โจ้มันไวจริงนะ หรือหมา เอฟ ซี ก็อาจจะวิ่งเร็วกว่าก็ได้นะผมไม่ได้ว่าไอ้โจ้มันเร็วที่สุดหรอกนะครับ มันเข้าทำอะไรเข้าไปขี้ นะเมื่อวานก็โอ้ ทำธุระเนาะซื้อเติมน้ำมันซื้อข้าวสงข้าวสารก็ นะขี่เจ้าสปาร์คออกตลาดในตัวอำเภอไปกดตังค์นะครับ ไอ้ตอนไปจอดอยู่ธนาคารเอ้ยเราก็ว่าเฮ้ยทำไม แฮนด์มันแปลกๆมันแข็งแข็งฝืดๆเหมือนรถยางแบนเราก็ไปมองเฮ้ยยางแบนเหรอ น่าจะแบนหน่อยนึงแหละ ก็เลยขี่กดตังค์มาแล้วก็เลยขี่ไปโลตัสนะโลตัสในตัวอำเภอก็เลยเออ ไปซื้อหัวหาร ไอ้โจเด็กที่ขี่แล้วไปซื้อหัวหารไอ้โจ๊กออกมา มาบีบดูยางโอ้โหยางแบน ยางอ่อนเยอะเลยแหละบีบเข้าบ้องเลย ตอนแรกก็ว่า ตอนแรกว่าผมจะไปเติมน้ำมันที่คาวเทคแล้วก็ เติมลมใช่ไหมเออแล้วเติมลมก็เติมที่แม่งไอ้นี่แหละปตท คราวนี้กล่าวว่าเฮ้ยคราวนี้ขี่ออกมาหน้าโลตัสแม่งไม่ใช่แล้ว ก็เลย เติมน้ำมันที่ปตทเนี่ยแหละแล้วก็เติม เติมลมเติมน้ำมันเสร็จผมก็เข็นรถไปเติมลมนะ เออ ว่ามันติดเครื่องได้แต่มันใกล้ๆ คราวนี้ก็เลย ให้เติมลม มีอีกตาลุงคนหนึ่งก็จะเติมอยู่ ถ้าช้าลีลาอึดอาดผมก็ไม่ได้อะไรเนาะ เรื่องของเขาอะ เรามาตามคิวไง ก็เติมแกก็เติมของแกพอเติมเสร็จก็ยื่นสายให้ผมก็ไปยืนมองอ๋อแกเติมสามแปดเหรอผมก็เติมสามแปด นะเพราะว่า ยางเราอ่อนเยอะ เอาง่ายถ้าเครื่องมันเต็มมันก็ตัดของมันเองอะนะถ้าลมมันเต็มเครื่องมันจะตัดทีนี้เติมมันก็ไม่ตัด จนผม เพราะว่ายางสปาร์กเนี่ยมันน่าจะเก่ามากแล้วแล้วก็ ไอ้สปาร์คเนี่ยตอนที่มันพังอ่ะมันเคยจอดหลายเดือน เออยางก็คงไม่หมดสภาพอะไรมันไม่วิ่งตลอดมันต้อง ยางรถว่าจะเครื่องยนต์ยางรถเนี่ยมันต้องแบบ ขยับรถด้วยขับไปนั่นไปนี่ด้วยไม่ใช่จอดอย่างเดียวใช่ไหมอ่ะแต่ตอนนั้นสปาร์คมัน มีปัญหากับระบบไฟไงเออ ระบบไฟเขาปั๊มติ๊กนะไม่ใช่ระบบไฟรถนะครับ นั่นแหละก็พอมามันก็ใช้ได้อยู่หลายเดือนนะ เออก็เลยนั่นแหละเมื่อวานก็เลยเอ้ย เออเติมเติมผมก็เติมผมเอาสายออกอ่ะไม่เครื่องไม่ไม่ตัดใจหนึ่งก็กลัวแม่งไอ้หายางจะระเบิดก่อนบอกว่าก็เลยจนแก้มยางปีแล้วอ่ะ ก็เลยปลดสายออก นี่รถมันก็ผ่านไปหมดเนาะตอนแรกมีเสียงว่าเสียงอะไรกวนรถก็ผ่านไปหมดก็เลย หมุนก็เลยได้เสียงอะไรฟีดตอนแรกคิดว่าลมแม่งรั่วออกจุบเว้ย ก็เลยหมุนล้อหา เอาเสียงลมมานี้โอ้โหรั่วกลางกลางดอกยางเลย ก็คือไอ้ยางดอกอันนี้ที่ตาผมใส่มา มันจะเป็น ดอกยางกึ่งกลางด้วยแล้วก็ช่วงกึ่งกลางจะมีดอกยางอีกมันไม่เหมือนไอ้ดอกยางนูนๆที่แถมมากระสุนเหมือนพวกไอ้ฟินพวกเวฟนะเออมันจะเป็นดอกยางอีกแบบหนึ่งโอ้โหแล้วรั่วออก ปีออกกันงั้นน่ะ ชิบหายแล้ว ลมออกเลยอ่ะกลางก็เลย ทำไงว่ากูก็เลยเออ ขี่อย่างนั้นอ่ะกลับมาบ้านเลย ก็ช่วงก็ขี่มา ก็ปกตินะจนมาเนี่ยเดี๋ยวอีกประมาณกิโลหน่อยๆจะถึงบ้าน เหมือนแฮนด์แม่งเริ่มบังคับลำบากแล้ว เข้าโค้งวัดก็แปลกๆ คราวเนี้ยมาถึงปากซอยผมเนี่ยเนี่ยมาถึงปากซอยผมเลี้ยวเข้า ปกติจะคานเกียร์สองขึ้นใช่ไหมอันนี้ผมผ่อนลงถ้าหนึ่งก็หนึ่งอ่ะลงหนึ่งก็เกียร์หนึ่งก็ คานก็คานเข้ามาเลี้ยวขึ้นมาก็เร็วประมาณนึงแหละไม่ถึงยี่สิบหรอก แม่งเกือบล้มดิ <laughs> คราวนี้เราเอาขึ้นมาได้แล้วตรงรถตรงแล้วก็ลงเกียร์หนึ่งเลยแล้วก็เออขึ้นขี่ขึ้นมาเอาง่ายๆมาถึงมาจอดหน้าประตูรั้ว ยามแบนแต่แต่แล้วอ่ะ แสดงว่าลมอ่ะมันออกก็จริงแสดงว่าช่วงที่เราขี่ขึ้นมาอยู่อ่ะ อารมณ์เหมือนรถเอฟซีนอกไม่รถอ่ะหน้ามันจะดึงตลอดเพราะว่าแรงเครื่องมันฉุดไง ใครที่เคยขี่พวกเทน่า วี อาร์ หรือว่าพวก เจ อาร์ พวกโซนิกเอาง่ายๆพวกโซนิกอ่ะ เวลาเราเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหมเราบิด โช้คหน้าน่ะหน้าน่ะมันจะยืดตลอดเวลาเรากำคาใช่ไหมหน้ามันจะยุบพอเราเปลี่ยนเกียร์ต่อไปหน้าก็จะยืดขึ้นมานะ ถ้าถ้าโช้คไม่เสียนะ เออ อย่างนั้นเลยมันจะอารมณ์อย่างนั้นแหละจริงๆอ่ะ พวกฟินพวกเวฟอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้แรงมันไม่ได้เยอะเหมือนโซนิกไง มันก็จะประมาณนึง ก็คือมันจะดึงช่วยตลอด ต่อให้ตัวเรานั่งนั่งกลางถ่วงรถได้แหละแรงดึงของรถมันยังดึงไว้ให้ตลอด จริงๆเดี๋ยวเข้าปากซอยก็เริ่มยากใช่ไหมล่ะเออแต่พอก็ผมขี่ขึ้นมาก็ยังเออพอบังคับได้นิดๆหน่อยๆ แต่พอมันจอดหน้าบ้านโอ้โหแม่งเอ้ยหน้าประตูรั้ว จะเปิดเข้าบ้านมองมองยางโอ้โหแบนติดพื้นแล้วกูเอ้ย ไม่ต้องไปไหนน้ำมันแม่งก็เพิ่งเติมมา พอบอกเขาร้อยหนึ่งแม่งเติมได้เก้าสิบเนี่ยมันเต็มถังก่อน <laughs> ชิบหายแล้วน้ำมันเต็มถังกูไม่ได้วิ่งไปไหนเลยต้องจอดเนี่ยไว้อีกอาทิตย์นึงอะ แต่ว่าตั้งแต่เอากลับมาตั้งแต่เอาไงตั้งแต่เครื่องมันใช้ได้อะนะตั้งแต่เครื่องมันใช้ได้แล้วก็ ยางก็ไม่เคยรั่วไม่เคยเลยนะ มีล่าสุดมาช่วงประมาณวัน วันที่เท่าไหร่วะ ประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมสามสิบเอ็ดกรกฎาคม นะก่อนจะเข้าสิงหาเนี่ย วันที่สามสิบเอ็ดผมจะเอารถไปเอาของไปเอาของกิน นะ ยางรั่วก็เลยไม่ได้ใช้ใช้เจ้าฟินเอ้ยใช้ใช้เจ้าฟินแทน ก็จนมาวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยตามแม่ออกหลังจากนั้นก็เลยขอตามแม่ไปเปลี่ยนยางใน นะยางในล้อหลังของเจ้าสปาร์คเนี่ย เออก็ขี่มาแม่งยางเพิ่งรั่ว นะพอมา กลางเดือนนี้ หนักเลยครับกลางเดือนกันยานี่ แม่ ทั้งยางนอกยางในไปเลย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะถึงเวลามันนะ เอฟ ซี บางคนเอ้ย ผมไม่เติมลมเยอะหรือเปล่าแก้มยางมันฉีกไม่นะ ถ้าแก้มยางมาปีผมบอกเลย น้อยมากแต่มันไม่ได้ปีแบบ มันถ้ายางดีๆมันจะปีแบบน้อยๆแต่ถ้ายางหมดใกล้หมดสภาพอะยางมันจะปีถ้าเราเติมยางลมยางแข็งมันจะปีแบบน่ากลัว นะ ประมาณนี้อย่าแป๊บนึงนะรถมาอีกแล้วแม่ง นะก็มาต่อครับ เอฟ ซี นะ ไอโจไม่ค่อยอยากมาผมไม่ค่อยพามามาเลยไม่มานะ ไอโจ ดูไอโจเลย โจยืนมองอะไรไปเลยไปเดินเล่นปะ ไปอย่างงี้มึงดิ เออ เนาะไอโจนอนตรงนั้นเลย เฮ้ยช่วงไหนวะที่ผมถ่ายให้ เอฟ ซี ชมนี่ จะถ่ายช่วงนี้แหละ แต่ตรงเนี้ยมันไม่มีเนินแล้ว เอฟ ซี มันจะมีเนินหน่อยๆอ่ะ ฮะ โอ้แล้วกูยืนตรงไหนได้มึงเนี่ย โอ้ยไม่มีเนินแล้วอ่ะเขาตัดเนินตัดอะไรออกไปแล้ว มันไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะ ขออภัยด้วยนะหากกล้องมันสั่นมันอะไรเนาะ มันไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนแล้วมันถ่ายไม่ได้อะ เออเมื่อก่อนมันจะดินนูนๆปูๆใช่ไหมอย่างเงี้ยถ่ายไปก็เห็นแต่อะไรนะยอดไม้นะ ถ่ายไม่ได้แล้วตายเลยเซ็งเลย นะคลิปคลิปคลิปทุกคลิปที่เคยถ่ายไปก็ถือว่าเป็นความทรงจำเนาะ ผมบอกแล้วนะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงนะครับนะ มันไม่มีอะไรอยู่อย่างนั้นมั่นคงหรอกเนี่ยขนาดดินเนี่ยที่เคยฟูๆผมไปยืนถ่ายคลิป เห็นไปภูเขาอีกอำเภอหนึ่งได้ทุกวันนี้อะไรยืนได้แค่ตรงเนี้ยแล้วมองเห็นแต่ยอดไม้ข้างหน้าเนี่ย มองเห็นภูเขาที่ไหนล่ะ นะ เนี่ยนี่คือผมไปถ่ายช่วงหลังเหมือนกันบางแสนอ่ะผมไปถ่ายเออ หลังๆผมก็มาถ่ายนี่นะจุดชมวิวตรงเขาสามมุกอะที่จริงผมไม่กล้าไปหรอกผมกลัวรถผมเหยียบลิง แต่ว่าตอนเช้าๆอย่างนั้นลิงมันไม่ออกนะ ก็เลย ก็เลยเออไปเนาะลงไปดู ผมก็เออบอก เอฟ ซี ว่าเออถ่ายไว้เป็นความทรงจำนะ ผมก็ได้มาถ่ายคลิปด้วย นะ ได้บรรยากาศด้วยเดี๋ยวไว้เป็นความทรงจำด้วยเนาะเผื่อวันหนึ่ง เขาสามมุกอาจจะไม่อยู่เหมือนเดิมหรือบางจุดแลนด์มาร์คบางจุดที่เคยไปถ่ายก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะ มันก็ มันก็ไม่มีอะไรมั่นคงตลอดนะครับ มองไปก็เห็นคนเดินเขาเดินไปแล้ว นะมัน โอ้ยโอ้ยอะไรของไอ้โจ้เนี่ย เอาเป็นหมาบ้าอีก <laughs> ดูสิดูไอ้โจ้เป็นหมาบ้าแล้ว มันนอนคุกไงแล้วมันก็เลอะ เฮ้ยโจเอ้ย <laughs> อืม อย่าติดตัวอีก อ่ะ ผมก็คิดแหละว่าทุกอย่างไงมันมันไม่เหมือนขนาดเนี่ยเมื่อประมาณสิบ เก้าปีสิบปีก่อนเนี่ยอ่ะเคย ตาเคยไป เคยพาไปไปไปทั้งครอบครัว นะก็ไปเช่าที่พักบางแสนให้ นะแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยมันคือบางแสน ก็ไปเที่ยวไปอะไร ไปนอนนั่นคืนนึงนะ ตอนเช้าก็เดินมาถ่ายรูปเขาก็เดินไปถ่ายรูปกันที่หาดบางแสนนั่นแหละแต่ผมไม่รู้ไงแต่ผมจำได้ ไปกันก็เฉยๆตาก็ขับ แต่ตาก็ไม่ผมขับไง ตาก็ขับไปขับขับ ตอนนั้นจำได้นะเขาไม่ให้เราขับ เราก็เป็น เพิ่งจะเป็นใบเพิ่งจะเป็นวัยผู้ใหญ่ใช่ไหม ก็ตอนนั้นอายุประมาณ สิบ เฮ้ยขับตอนนั้นก็ไม่นานนี่หว่า ก็ประมาณเก้าปีสิบปีที่แล้วเนาะ ก็ ก็ไปกันหมดบ้านนั่นแหละแม่ก็ไปทั้งครอบครัวเลย ก็นั่งกันกับตาหวานคันนี้แหละ ก็ไปกันอะไรกันก็เออ เอาง่ายๆอ่ะขากลับมา ก็ตาก็ขับกลับมาใช่ไหม เอาง่าย เอฟ ซี รู้ไหมตาผมเขามาให้ผมขับตอนไหน เนี่ยมาขับอยู่สี่แยก ในอำเภอเนี่ย ไม่ใช่สี่แยกไฟแดงถนนใหญ่จะเข้าบ้านนะจะเข้ามาในอำเภอนะ สี่แยก จากที่มันอยู่เขตในอำเภอเนี่ยที่ว่าจะตรงมาเนี่ยเนี่ยตรงมาถนนใหญ่ที่เราจะเลี้ยวเข้าซอยเนี่ย เออ นี่แหละ ผมได้ขับเนี่ยแหละประมาณสิบสอง สิบสามโลถึงบ้านนะ ไม่ได้ขับ แบบโอ้จากนั่นจากนี่มานี่หรอกเขาไม่ให้ผมขับ นะ มีรถผ่านอีกแยะ รถมาไอ้โจ้ย ไอ้โจ้เนี่ยมันมันไม่ใช่หมาแบบอยู่ข้างทางประจำอะ เวลารถเขาวิ่งมามันเหมือนจะไปวิ่งขวางรถเขาไหมเอ้ยดีรถเขาไม่บวกเอาให้ ถ้าหมาอยู่ข้างทางประจำมันจะรู้ไงมันจะหลบไปทางไหนยังไงอะไรแบบเนี้ย นะ ดูไปยืนในตรงนั้นนี่แหละ เนี่ยผมบอกเลยผมไม่ค่อย อยากมาถ่ายตรงนี้หรอก อย่าไปถ่ายเนี่ยข้ามไปมันป่ามันมากกว่ามันสบายกว่านะ ตอนนั้นเขาก็ไม่ผมขับหรอกนะรถ พอสักประมาณ ตอนนั้นเริ่มทำงานโรงงาน เอ้แต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะก็ตาก็ให้ขับอยู่นะ ก็ให้ขับอยู่ก็ จำมันก็จำไม่ค่อยได้ เอฟ ซี นะ ก็คือตอนนั้นขับ ก็คือหลังจากที่ว่าผมก็ให้ฟังว่าไงนะทั้งในช่องหลักช่องรองตา เขาให้ขับ จากที่ว่าเออ ตอนแรกเลยไม่ให้จับกุญแจรถ เอาง่ายเอารถมาให้ผมล้างแล้วก็เอากุญแจรถหนีอ่ะเออ ฮะ ก็ ครับ ค่าขับตอนไหนวะตอนแรกๆเลยก็น่าจะที่ตายเข้าไปตลาดกันมั้งเออผมก็นั่งอยู่ท้ายกระบะนั่นแหละผมขี้เกียจนั่งในรถ อันนี้ตาเขาก็ขับมาสักประมาณไม่ถึงสิบโลใกล้ๆจะถึงบ้านเนี่ย เออ เราบอกเออไอ้มาขับดิเออเราก็ไปขับเราก็ขับได้เออ จนตอนหลังตอนอะไรก็พอขับได้เขาทิ้งกุญแจรถมาให้ก็ลักเอารถหนีไปประจำอ่ะ เพื่อนมันเพื่อนหลายคนมันก็ไปกันเป็นกลุ่มใช่ไหมไปกันเอ้ยไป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 กันหลายคนบางคนมันก็เอารถใหญ่ไป บางครั้งเราโทรถามเราจะไปเล่นด้วยเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ บอกกูอยู่เนี่ยอยู่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยก็มันก็บอกมันก็ขับรถไปหา ประจำเมื่อก่อนจนหลังๆก็ห่างกัน ตอนช่วงงานทำงานโรงงานก็ เคยขับตาหวานอยู่โอ้ ตอนนั้นจำได้ไปไหนไปไหนก็คือตาจะไปด้วยนะตาจะไปด้วย หลังๆก็ตอนแรกๆก็ได้ขับก็จริงก็คือตอนนั้นก็พาแม่มาซื้อของในโลตัส ในตัวอำเภอเนาะ เออแล้วก็ไปซื้อของในโลตัสอีกอำเภอหนึ่ง ก็ข้ามอีกอำเภอหนึ่งมันจะเริ่มน่ากลัวนะท่านบอกคนที่ขับรถไม่ไม่เป็นหรือขับรถใหม่ๆเนี่ยเพราะว่ารถมันจะเยอะมากแล้ว นะ แล้วก็ขับรถในเมือง เออก็ก็ค่อยๆเริ่ม พัฒนาไปนะ ก็ จริงๆตอนนั้นอ่ะผมขับได้แล้วนะ ประสบการณ์ก็เริ่มมันก็วิ่งเข้าหาตัวแล้ว แต่คนเขาก็ดูตามภาพเนี่ย เขาก็ว่าเออผมขับรถจากในเมืองกลับมาบ้านได้แล้วอะไรเงี้ยเออ ตอนนั้นก็คือไป meeting กันนี่อยู่ยาวเว้ยตาก็เลย ตาก็ไปด้วยคราวนี้ตาก็เลยเอาตังค์กับผมอะไปแล้วก็นั่งรถตู้กลับ แล้วคราวนี้ผมก็ขับตาหวานกลับมาคนเดียว <laughs> เออ หลังๆก็ขับจากบ้านเนี่ยไปไอ้นี่ไปพัทยาตอนนั้นญาติมา น้องยายอะมาจากเมืองนอก ก็คืออีกส่วนหนึ่งอ่ะเขานั่งรถตู้ไปรับญาติกันอยู่ที่สนามบิน ก็คือฝั่งทางผมเนี่ยก็คือไปเจอเขาอยู่ที่ไอ้นี่เอ่อพัทยา นะ ตอนนั้นก็มีผมมีตาผม มีตายายแล้วก็ตายายของอีหลานตัวเวนแล้วก็อีหลานตัวเวนห้าคน ก็คือเขาก็นั่งกันแคบผมก็นั่งคนขับกับตานะ คนขับกับตา ก็คือตอนนั้นผมก็ขับ ขับตลอดเลยขับตั้งแต่จากบ้านเนี่ยเนี่ยจากบ้านเนี่ยไป ไปจนถึงพัทยานะแต่ว่าไม่ถึงหาด เสียวตำรวจแม่งออกไปตอนนั้นมันก็ใกล้เช้าอ่ะ เดี๋ยวตำรวจแม่งออกก็เลยเปลี่ยนให้ตาขับ ตาขับจ๊อกจ๊อกแจ๊กนี่แหละ เออ ตอนนั้นก็ขากลับมั้ง คราวนี้คนนั่งไม่ใช่คนเดิมแล้วไง เออเป็นคนนึงก็ไปส่งเขาด้วยตอนนั้นก็มี ใครวะ ขากลับมาจำไม่ได้มีใครมั่งผมก็ลืม แต่ยายผมไม่ได้ไปนะยายผมแก่แก่เริ่มนั่งรถไม่ไหวแล้วตอนนั้นนะ ก็เลย ผมจำไม่ได้เอาที่ที่จำได้เนาะก็มีใครว่ามีผมมีตาผม มี มีแม่ของอีหลานตัวเวนแล้วก็น้าของอีหลานตัวเวนแล้วก็น้าผม จำจำไม่ได้ว่ามีมีแม่ตัวเองด้วยหรือเปล่าเออ ขากลับก็นั่งรถกลับมาตอนกลับมาจากไอ้นี่พัทยา ผมก็ขับกลับมา เอ้ยไม่ได้เลยผมไม่ได้ขับตาขับ มาถึงไอ้นี่มาถึงไอ้พนัสนิคมชลบุรีอ่ะ เออเพราะต้องกลับมาในตัวเมือง ตัวเมืองแปดริ้ว กลับมาตัวเมืองแปดริ้วเพื่อที่จะ ไง เพื่อที่จะไปส่งนะทั้งน้าทั้ง แม่อีหลานตะเวนน้าอีหลานตะเวนก็คือเขาก็กำลังก็จากที่บขสขนส่งแปดริ้วอ่ะ เขาก็กลับไปตามที่ต่างๆที่เขาอยู่นะเออนะครับ หัวขับรถกลับหัวขับหัวขับจากพนัสกลับมานี่นะ แล้วหัวขับรถจากบขสกลับบ้าน ก็เริ่มเป็นนิดหน่อย แต่คือตอนนั้นก่อนที่ว่าใกล้ออกจากโรงงานก็คือผม บอกตาว่าเออเดี๋ยววันนี้พาหนูไปไอ้นี่เด้อ พาหนูไปเขียนใบลาออกตาว่าเออ ตาก็เออตาไม่ว่างว่ะ เองขับไปเองเด้อ บอกเองขับไปเองนะ ตาไม่ว่างทำงานบ้านเนี่ยเยอะแยะเลยวันเนี้ยแกก็แกจะมาดูแลบ้าน น้องสาวยายนี่ไงเออที่ว่าแกมาจากเมืองนอกแกก็ดูแลบ้านนี้แกก็บ้านที่ที่ผมอยู่แกก็ทำความสะอาดของแกตอนนั้นเราวัยรุ่นไม่ได้สนใจไม่หรอก นะ อยากทำก็ทำเราไม่สนใจนี่ เออก็เลย ไม่สนใจเลยนี่ตาเขาไม่ว่าง ตาเขาก็เลยยื่นกุญแจรถตาหวานมาให้ เออบอกไปไปเองนะ แล้วก็ไปเองแต่ตอนนั้นจำได้ ไปรับเอาเพื่อน เพื่อนอีกคนนึง ก็เรียนมารุ่นเดียวกันอาจจะมันอยู่คนละห้อง ก็คือคนคนเนี้ยเป็นคนที่ว่าสอนให้ผมขับรถยนต์จนเป็นนะเพื่อนคนเนี้ยเออ คือเขาดีมาก ครั้งแรกอะเราไปขับรถปู่เขาอาการเอาออกคือเราขับมันดูแล้วว่าเราขับไม่เป็นหรอก นะ ก็คือเอาง่าย เอฟ ซี ผมจะอะไรฟังช่วงหลักก็แทบจะไม่ได้เล่ามั้ง ก็คือตอนนั้นประมาณสิบกว่าเลยแหละประมาณอายุตัวเองอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ด เคยขับรถเพื่อนอีกคนหนึ่ง เป็นรถแม่มัน รถแม่มันหรือรถพ่อเลี้ยงมันไม่รู้เออ ก็ไปขับคันนี้อาการออกเว้ยขับไม่เป็นเอาไงขับไม่เป็นแล้วก็เลี้ยวมั่วรถเกือบลงป่าก็มี เออ คราวนี้ไปจอดปั๊บมันถาม เอ้ยเพื่อนผมถามเฮ้ยให้กูถอยให้ไหม เพื่อนมันบอกมึงไม่ต้องถอยเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์รถแม่กูจะลงป่าไอ้เหี้ย <laughs> แต่ว่าเพื่อนคนเนี้ยก็ห่างห่างจำได้ว่าก็เคย เอ้ยเราเคยเจอกันอีกทีนึงก็ผมเล่าไปในช่องหลังนะไม่อยากกลับมาเล่ามันจะยาว เอาง่ายแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันนานมากเลย เจอกันตอนเขาไปทำงานอยู่แถวๆนั้นแหละก็เจอเขาร้านค้ามาอะไรมั่งก็คุยกัน แล้วก็ไม่หลังจากนั้นไม่ได้เจอกันมาสิบกว่าปีเลยรู้ไหมผมมาเจอกันตอนไหน มาเจอกันตอนที่เนี่ยเนี่ยสงกรานต์เนี่ยที่ไปเล่นผมไปเล่นน้ำอยู่บ้านเพื่อนรุ่นน้องอ่ะ คราวเนี้ยไอ้เพื่อนคนที่ว่าเป็น เจ้าของไอ้สตาร์ด้าน่ะ เออกระบะสตาร์ด้าเหมือนกัน ก็แล้วก็มากับเพื่อนผมที่เคยสนิทซีกันเพื่อนในห้องเรียนเนี่ยเออมันมากันสองคนบอกเฮ้ยมึงมารู้จักกันยังไงมึงถามมึงใครวะผมถามเนี่ยนะ เฮ้ยแต่ตอนเราเด็กๆเราจำเพื่อนในหน้าตาภาพเด็กๆได้แต่พอโตมา โตมาจนเป็นวัยผู้ใหญ่จนจะวัยกลางคนเนี่ยเชื่อไหม เอฟ ซี ผมจำเพื่อนผมไม่ได้ก็คือก็ยังว่าเนาะทุกทุกอย่างหน้าตาร่างกายมันเปลี่ยนไปหมดอะ ก็คือมสามหรือมสี่หรืออาจจะสิบหกสิบเจ็ดมันก็นิดหน่อย มันก็ยังพอจำกันได้จำกันได้อยู่แล้ว ในอย่างผมผมก็เปลี่ยนจากผมที่ว่าเออคอย ผมผอมนะ ผมผอมสูงๆเออคราวนี้เราก็น้ำหนักตัวขึ้นแล้วก็อ้วนขึ้นด้วยใช่ไหมเออ เราแค่เราไม่ได้ดูแลตัวเอง ไม่ดูแม่ก็ใช้ชีวิตไปตามธรรมดานี่แหละแต่เพื่อนอ่ะมันจำผมได้เป็นไปเลยเอ้ยไอ้นี่ว่า กำลังสาดน้ำใส่มัน เพื่อนบอกเอ้าไอ้ไอ้นี่ว่ามันก็มันก็ไปแล้วก็กลับมามันก็เลยเล่นน้ำที่บ้านเพื่อนรุ่นน้องด้วยเลยนะ <laughs> เล่นกันแต่ผมก็ไม่ได้คุยมันพูดตรงๆบางครั้งเราก็วุ่นวายกับเครื่องเสียงมันก็ต้องดูว่าเอ้ย มีดอกขาดมีอะไรไหมเสียเพี้ยนอะไรไหมเพี้ยนจะได้ไปปรับใหม่อะไรเงี้ยเออมันไม่ดีกว่าเพื่อนตลอดอะ จำได้เลยตอนมันไป เราก็ไม่เห็นว่ามันไปตอนไหนเออเอาเงี้ยเอางั้นเถอะนะ นะถ้าเพื่อนมาดูคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ให้การต้อนรับดีสักเท่าไหร่เนาะ แต่เพื่อนมันก็คงเข้าใจแหละว่าเราเออเราต้องดูเครื่องเสียงวุ่นวายเครื่องเสียงนะ ผมบอกเลยเครื่องเสียงเนี่ยปรับอะไรก็ไม่ไม่มีทางตายตัว บางครั้งเผื่อเครื่องร้อนหน่อยดอกแม่งทำงานหนักร้อนหน่อยก็ต้องมาปรับใหม่อะไรใหม่แล้ว ปล่อยไว้ถ้าถ้าคุณคุณปรับหนักๆเอาเล่นหนักๆคุณปรับไว้งั้นอะเล่นผมบอกเลยพังพังกับพังนี่ขนาดว่าผมปรับคอยดูแลดอกยังขาดเลย ดูคลิปต้องหลักก็ได้ดอกเพื่อนรุ่นน้องไง นาโนวาอยู่กับตู้กระแทกล่างขาดคู่หนึ่งเลย ดอกแล้วตัวเองก็เอาดอกตัวเองไปแทน พี Audio ขาดอีก ปีนี้เหรอปีนี้ที่ขาดดอกที่ขาดก็มี แหลม เอ็ม เอส สี่นิ้วที่เอาไปเสริมกับเครื่องเสียงเจ้าเชฟตาหวานขาดแล้วก็ P Audio สิบห้านิ้วขาด แต่ถ้าของ สองพันยี่สิบสี่เหรอ มี โอ้ เอาง่ายอ่ะแหลมขาดหกดอกกลางขาดดอกหนึ่งดอกกิฟอะขาด สิบสองนิ้วอะกิฟขาด ท่อขาดเจ็ดดอก นะ แต่ว่าแหลมเนี่ยผมเปลี่ยนไว้หมดแล้วทุกดอกแล้วยกเว้นมันจะมีแหลมสองตัวมันเปลี่ยนไว้ไม่ได้ ก็เลยทิ้งไว้งั้นแหละ แล้วก็กลางเนี่ยดอกกิฟนี่ยังไม่ได้ซ่อมเลยตั้งขาดตั้งแต่สงกรานต์ปีสองพันยี่สิบสี่อ่ะนี่สงกรานต์เลยสงกรานต์สองพันยี่สิบห้ามาแม่งจะ <laughs> ปีกว่าแล้วจะสองปียังไม่เปลี่ยนเลย เดี๋ยวปีหน้าแหละเดี๋ยวผมว่าจะพยายามจะเอาดอกเก่าๆที่เคยขาดไปซ่อม จะได้มีใช้เนาะจะได้มีเปิดฟังนะครับ ยุคเศรษฐกิจอย่างเงี้ยผมหนี้สินอะไรผมไม่หนี้สินหรอกรถมันก็พังมั่งอะไรมั่งก็ต้องซ่อมรถซ่อมลามันเยอะแยะ เอฟ ซี ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน คิดซะว่าเอ้ยจะให้เราผมไปซื้อดอกใหม่ผมก็นะยังไม่มีปัญญาซื้อหรอก เดี๋ยวจะเอาของเก่าๆเนี่ยไปซ่อมใช้ให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวไหนหน้าผ้าดอกหน้าดอกขาดเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนผ้าดอกใหม่เอาดอกเก่าเนี่ยเอาใช้มันดีที่สุดอะนะ เราไม่ได้คนคนร่ำคนรวยไปซื้อ โอ้ยเนาะซื้อเหมือนเขาเรามีแค่นี้แล้วก็ถือว่าเราดีแล้ว สำหรับผมนะแค่เนี้ยผมถือว่ามันก้าวมาไกลมากแล้วนะ จากคนที่เขาเสียมาก่อนโอ้โหมีแต่คนมาถามไอ้เบสมึงไปไหนนึกในใจกูจะไปรู้บอกกูกูปั๊บแล้วมันได้แค่นี้เนาะ <laughs> ไปมาทุกวันเนี่ยเหรอเบสไม่ต้องถาม เอฟ ซี เอ้ยเปิดหน่อยนึงหลังคาบ้านสะเทือน เหมือนมันมีช่องหลักนะมีคนมาคอมเมนต์เหมือนกัน เออตู้ตู้อย่างนี้เบสไม่ออกมันต้อง เจ บิน ออเดอร์หก บี วี Turbo W W โอ้โห กูอยากให้มึงมาฟังเหลือเกิน นะกูเปิดกูถ่ายคลิปทีหลังคาบ้านกูสั่นครึ่งครึ่งครึ่งฟ้าเฟอร์เนี่ยครึ่งครึ่งครึ่ง แม่กูอยากให้มันฟังเหลือเกินนะ เออ เนาะอย่างว่านะคนเขาก็คือเขาฟังจากในที่ว่าไมค์โทรศัพท์มันบันทึกได้แล้วก็ไปถามแต่บางคนแม่งใส่หูฟังเปล่านะ ผมไม่อยากจะพูดหรอก นะครับ อ่ะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอ้ พูดมาเยอะแล้ววันนี้ก็ถ่ายคลิปที่ฝายเนาะเพลินไปเลยนะเพลินไปเลยก็ ถ่ายไปประมาณครึ่งชั่วโมง นี่แล้วก็มาถ่ายคลิปเดินเล่นอีกยี่สิบหกนาทีก็เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เออไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะนะครับ <laughs> ก็อย่างนี้แหละเนาะ เออ นี่ก็ทางลงน้ำเนี่ย ฝนตกหนกเออขอไปฝนตัก <laughs> ฝนตักฝนหนกมานะ ฝนมันตกหนักๆเนี่ยมันก็เนี่ย น้ำก็ไปนี่เนี่ยนะลงข้างล่าง แต่ไม่รู้ฝนจะตกตอนไหนนะมันไม่ตกตั้งแต่ต้นเดือนแม่งเอาหนักชิบหายเลยตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วยันต้นเดือนนี้โอ้โหตกแรง ช่วงกลางๆเดือนหาย ต้องรอดูสิ้นเดือนอีกทีนะ เอฟ ซี นะ เนี่ยโจ โจมอง <laughs> เอฟ ซี เดี๋ยวผมกลับบ้านดีกว่าไปหาหุงข้าว ว่าจะทำกับข้าวกินตอนเช้านี้แล้วนะ ก็ขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V สาม ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ